เจ้าอยากตายใช่ไหม เจ้าพูดความจริงออกมา ข้าจะให้เจ้าตาย
กูเฉียนฟาน อย่างเจ้ามันพวกมัจจุราชชัดๆสักวันกรรมจะตามสนองเจ้า เจ้ากับบรรพบุรุษ ต้องตกนรกหมกไหม
แต่ใต้เท้าเหลยสั่งให้ข้ามาดู
ก็แค่คำพูดลอยๆของเจ้าวันนั้นใต้เท้าพูดอย่างชัดเจนการจับกุมสอบสวนไส้ศึกให้หัวหน้ากู้ดูแลทั้งหมดคนเฝ้าประตูอย่างเจ้าจะมาแส่ทำไม มาแย่งผลงานอีจงเฉียนหัดมียางอายซะบ้างเจ้านั่นข้าเป็นคนจับมาเองกับมือ
กู้เฉียนฟานไอ้ท่านสั่งสอนลูกน้องของท่านแบบนี้เหรอ
เหมือนเจ้าจะไม่ใช่ลูกน้องข้าสินะ
ถ้าพลั้งปากไปข้าน้อยไม่กล้า
ข้าว่าเจ้ากล้าแน่
ท่านรอง สารภาพแล้ว เจ้านั่นบาดเจ็บสาหัส เหลือเวลาไม่มาก
ข้าน้อยอยากได้ผลงานข้าน้อยสมควรตาย
โทษก็ไม่ถึงตายหรอก จำเอาไว้ คราวหน้าถ้าเจ้ายังมาโดยพละการ ทำให้ที่นี่สกปรก จะไม่ใช้ผ้าแล้ว แต่ใช้ลิ้นแทน
ไอ้มัจจุราชเวรเอ้ยฝากไว้ก่อนเถอะ
เออนี่เออ
เจ้ากลัวเหรอ แบบนี้จะสอบสวนนักโทษได้ยังไง
ข้าไม่ได้ขี้ขลาดนะข้าเคยฆ่าคนในสนามรบ เพียงแต่
ไม่ต้องอธิบาย เพราะข้าก็เคยกลัว เลือดที่เปื้อนเสื้อผ้าซักออกไม่ยาก แต่ว่ากระดาษขาวถ้าหากแปดเปื้อนแล้ว ยังไงก็ไม่มีวันขาวอีก นี่เป็นเหตุผลที่ไม่ให้เจ้าสอบปากคำ
หัวหน้ากู้ทำไมท่านดีกับข้าขนาดนี้ ถ้าพี่สาวสองคนของข้ายังไม่แต่งงานข้าอยากให้ท่านเป็นพี่เขยข้าจริงๆเอ๊ะแต่พี่พานเอ๋อก็เหมือนพี่สาวข้านี่นะ
หุบปากไปเลย
อุ๊ย